สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอน วันนี้เราพาทุกคนมารับชมศึกดวลพี่น้อง ระหว่างฟุบุกิ UR และทัตสึมากิ UR โดยเราจะดวลทั้งแบบ1ต่อ1และแบบทีมใครเก่งกว่ากัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราอยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยแน่นอนอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ เราจะเอาตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างฟุบุกิ UR นะมาสู้กับตัวละคร UR ตัวแรกสุดอย่างทัตสึมากิมาดูกันว่าใครเก่งกว่ากัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกหมอพันแม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเริ่มมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับไป เนี่ยคือ ID ของน้องโอ๊ตนะพระเอกของเราที่เราได้ทำการเปิดไปเมื่อตอนตี 4นะครับตอนนี้ปั้นเสร็จแล้วนะมาดูกันว่าฟุบุกิจะโหดขนาดไหนกดมาในพลัง 45 ล้านพา42 ครับ วันแรกโคตรสุดจัดนี่พลังโจมตี 4 ล้านนะครับเลือด 13 ล้านความเร็ว 507 เนี่ยอัตรา critical 98.00 นะครับ damage คี 172.95 นะครับอัตราต้านทาน 32 นะครับบล็อก 78.95 แม่นยำ 9 แล้วก็ต้านทาน 42.00 นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับปึ๊บโอเคนี่ยัดสุดอะยัดแบบโหดสุดปีนี่เป็นไงใส่เซตจากกลโจมตีนี่ครับแล้วก็มีอัตราคีชิ้นหนึ่งที่เหลือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ด buff ก้อนนี่เลยเป็นไงดาวม่วงไม่ได้ยัดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหัวกับทัตสึมากินะครับทัตสึมากิของคนคนนั้นก็คือ ไอ้เหี้ยห้าพยักหนีนั่นเองนะครับโอเค เราจะไปหัวกับพี่ห้าพยักหนีนะครับซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะผมอาจจะเอาชื่อชาวบ้านชาวเมืองเขามาตั้งนะครับด้วยการที่เราจะดวลแบบ1ต่อ1กันก่อนเนี่ยว่าใครตึงกว่ากันโอเค ตอนนี้เปิดสนามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคบริงเปิดสนามมาในทัตสึมากิของเรานะครับโรยตัวลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เป็นไงเราใส่แบบว่ามีคอนะมาดูกันว่าโอ้โหเราโดนการไล่ ulti ทัตสึมากิอย่างนี้เสียเปรียบนะอย่างนี้เสียเปรียบนะมา ปึ๊บโอเคมาฝั่งจักรพรรดิเด็กฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์เปิดก่อนนะปล่อย skill มาโบ๊ะเข้ามาหนึ่งทีโอ้โห มึงมาอ่านทำปลาหมึกเราติดโล่นะครับแล้วก็ไล่โจมตีล้มเหลวเห็นไหมทัตสึมากินี่คือโดดลงมาสนามนี่คือไล่ ulti ล้มเหลวเลยเนี่ยมันจะขึ้นว่าล้มเหลวหูยดูดิโดนสนามของแบบฟุบุกิระเบิดด้วยไงโดนระเบิดน้ำแข็งนะหรือว่าระเบิดพายุนะเห็นไหมดูดิแรงจัดนะครับดูดิยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทัตสึมากิพี่ห้าพยัคฆ์คือยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะฮอริเคนรอบทิศเนี่ยจากฟุบุกิไปหนึ่งทีโอ้ยแรงจัดทัตสึมากิถึงก็ติดโล่นะนี่ทัตสึมากิ6ดาว5ดาวม่วงนะตัวเนี้ย6ดาว5ม่วงนะครับแต่ว่ายังสามารถ ulti แบบธรรมดาได้นะ ulti แบบธรรมดาได้แล้วก็ฟุบุกิก็มาซ้ำนะแต่ว่าฟุบุกิไม่ได้ใส่เสื้อม่วงแบบตัว UR นะเป็นร่างปกตินะโอ้แต่ว่าเสียเปรียบจัดเลยนะเสียเปรียบตรงไหนรู้ป่ะถึงฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์เนี่ยยืนเฉยๆเนี่ยก็โดนนะครับโดนพายุตอด โดนพายุตอดจนเกือบตายอ่ะเห็นไหมดูดิไม่ยอมโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย ทัตสึมากิคือได้ออก skill ครั้งเดียวที่เหลือคือโดนพายุต่อตาย <laughs> โดนพายุต่อตายครับเสียเปรียบเนี่ยเสียเปรียบยังเห็นได้ชัดเลยนะโฮแกมสไตล์นะจากพัดเด็กนะคือทัตสึมากินี่ยังไงก็เสียเปรียบนะโดดลงมานะครับโดนบล็อกแรงตีนะครับโดนพายุจาก part 2นะครับคือฝั่งฟุบุกิเนี่ยคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือโดนพายุต่อแบบตอดไปเรื่อยอ่ะแม่งตายแม่งตายเลยนี่ครับโอเคทัตสึมากิคือแพ้แบบว่าแพ้หมดรูปเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการข้ามนะครับแล้วก็ขออนุญาตเนี่ยไปจัดทีมนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนแบบทีมเต็มกันบ้างนะครับว่า มันจะโหดขนาดไหนนะถ้าฟุบุกิหรือว่าทัตสึมากิอยู่ในทีมเต็มจัดไป
A few moments later.
มาตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทีมมาที่เรียบร้อยนะครับทีมที่เราจะไปลุยในวันนี้นะครับนี่เป็นงานจักรพรรดิเด็กนะครับโกคัตสึนะครับกระบองเหล็กนะครับซอมบี้แมนนะครับฟุบุกิแล้วก็อยู่เงินเองเนี่ยพลัง230ล้านนะครับจะไปหัวกับไอ้เหี้ยห้าพยัคฆ์คนเดิมเมื่อกี้แม่งอ่อนเกินในห้าพยัคฆ์คนเดิมนะ300ล้านปลอมนะครับโอเคทีมของห้าพยัคฆ์นะจะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับซุยริวนะครับทัตสึมากิเนี่ยเป็นฝ่ายประกายแสงนะเป็นคิงแล้วก็เป็นอะตอมิกเนี่ยพลัง242ล้านนะมาดูกันว่าฟุบุกิ UR เนี่ยจะกันตัวไล่ ulti ของห้าพยัคฆ์ได้หรือเปล่านะเพราะว่าฝั่งห้าพยัคฆ์ผมได้ทำการเซตทีมนะครับที่เป็นตัวไล่ ulti ทั้งหมดมาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟตเนี่ยซุยริวหรือทัตสึมากิเป็นอะตอมิกแล้วก็เป็นคิงนะผมเอาตัวไล่ ulti มาแบบว่ามากระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะมาดูกันว่าฟุบุกิเนี่ยมันจะตึงโอ้โหเปิดสนามมากูก็โดนพายุก่อนเลยนะขวานโจมตีจากซอมบี้แมนมาหนึ่งทีครับสับหัวครับปั๊มจามหัวเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงโดนบล็อกลูกไฟไปดิพี่ห้าพยัคฆ์หนีแล้วก็ได้ลาฟ้ากระหน่ำจากกระดอเด็กเฮ้ยกระบองเหล็กมานะครับ ปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห78ล้านว่ะฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์นี่คือยืนโดนพายุอย่างเดียวนะแล้วก็ซอมบี้แมนมาอีกหนึ่งทีแล้วขวานโจมตีจามหัวมาหนึ่งทีนะครับแล้วก็บล็อกลูกไฟกันไปนะฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์มี6ลูกไฟเนี่ยแล้วก็เฮอริเคนรอบทิศเนี่ยจากฟุบุกิตัวใหม่โอ้โหถือว่ารุนแรงจัดนะ150ล้านเลยเนาะ150ล้านทัตสึมากิติดโล่แล้วก็พายุค่อยๆกระหน่ำนะครับดาวจรวดจากยุงนะป่าเข้าไปหนึ่งทีปึ๊บโบเข้ามาโอ้โหเอาเรื่องจัดนะฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์คือยังไม่ได้ขยับมาติดโล่นะเอาเรื่องจัดหูแล้วก็โดนพายุซุยริวติดโล่ดาวแห่งแสงนะจากไฟประกายแสงฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์ป่าสวนกลับมาเหมือนกันแนวหูเข้ามา62ล้านติดโบคยี่ไปนะครับแล้วก็ขึ้นตีโบคยี่จากทัตสึมากินะโป๊ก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 เข้ามาหนึ่งทีนะครับหูเอาเรื่องแล้วก็ฟุบุกิสามต่ออีกหนึ่งทีเนี่ยเสกสนามพลังให้กับฝั่งของเราเนี่ยปึ๊บแล้วก็ได้เวลาปึ๊บโอ้โหโดนพายุไอ้ยาทัตสึมากิตาย น้องพายุโอ้โหแม่งตายอย่างง่ายแล้วโดนยุงปาดด้วยโอ้โหไปก่อนเลยนะครับทัตสึมากิของเราเนี่ยครับมาโอ้โหซุยริวตามต่อยหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ซุยริวกับทัตสึมากิไปเรียบร้อยนะครับเหลืออะตอมิกนะคือความสามารถแทบไม่ออกนะครับออกไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนบล็อกแรงตีเนี่ยหมัดสไลด์พระสุธานะครับจากโกสึเหยียบพื้นไปหนึ่งทีแล้วก็หินทุ่มหัวจักรพรรดิเด็กครับปั๊มโอ้โห เนี่ยเห็นไหมคือแนวหลังพี่ห้าพยัคฆ์นี่คือโดนแล้วโดนอีกนะโดนพายุต่อเรื่อยๆนะคือแบบว่ายิ่งต่อยิ่งแรงยิ่งยื้อก็ยิ่งแรงเนี่ยเพราะแรง ulti ก็ไม่ได้นะครับยืนแค่รอออก skill นะพอออก skill เสร็จก็คือแทบไม่มีประโยชน์นะครับโดนพายุต่อนะครับเห็นไหมคือเสียเปรียบเนี่ยนะครับใครไม่มีฟุบุกิเนี่ยคือเล่นยากเลยเห็นไหมถ้าทีมใครที่แบบว่าจัดมาแบบไอ้ที่ห้าพยัคฆ์นี่แล้วมีตัวแบบไล่ ulti เยอะๆนี่คือเสียเปรียบนะวิชาดาบแสงดาวจากตอมิกฝั่งห้าพยัคฆ์นะปาดสวนกันมานะบุกเข้ามาหนึ่งทีนะครับแต่ก็ปาดได้แค่ turn ตัวเองเท่านั้นโอ้โหโดนพายุต่อตายอีกหนึ่งตัวเนี่ยขวานโจมตีกับซอมบี้แมนเนี่ยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขวานจ้าหัวตามเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยเข้าจักรพรรดิเด็กนะตอนนี้ฝั่งห้าพยัคฆ์เหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะฟาดกระหน่ำจากกระบองเลยครับปั๊บปั๊บ แล้วก็ตั้มตุ้มเข้าไปหนึ่งทีไงโอ้โหหัวโนกันเลยนะหัวปูดอะแล้วก็ไล่โจมตีล้มเหลวแล้วก็โดนพายุนะตอนนี้แล้วก็เฮอริเคนรอบทีที่หนึ่งทีนะครับจากฟุบุกิโบโอ้โหแรงอยู่นะขนาด3ตัวยังโดนแรงนะฝั่งฟุบุกิพี่ห้าพยัคฆ์ยังยืนนิ่งเลยนะไม่ทำที่อะไรนะยืนทำไมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ปาดอีกหนึ่งทีนะครับจากดาวจรวดเนี่ยของยุงนะปาดสวนกลับมานะแต่แฟดฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์นี่คือโหยไล่
แรงนะฝั่ง
ulti ไม่ได้นะคือเหมือนใบแดงนะยืนเฉยๆนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งห้าพยัคฆ์ปาดสวนมานะปุ๊บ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 โบโอ้โหเข้ามา54ล้านนะแต่ก็ได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับจากที่ไล่ turn ละ5รอบนะคือแทบไม่มีบทบาทเลยนะไล่แค่รอบเดียวเท่านั้นเนี่ยแล้วก็ดาบแดงฝั่งห้าพยัคฆ์ทำงานนะปุ๊บแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะโฮโลแกรมสไตล์มาหนึ่งทีเนี่ยปล่อยมานะเข้ามาไล่กัดตูดนะกรึดเข้ามาหนึ่งทีนะแต่ว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะแนวหน้าของเราคือเหนียวจัดนะของห้าพยัคฆ์นี่แนวหลังโล X2 นะแล้วก็ได้เวลาโฮโลแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กฝั่งเรานะปล่อย skill ไปหนึ่งทีโบเข้าไปนะโอเคมาดูกันว่าฝั่งห้าพยัคฆ์จะยืนได้นานแค่ไหนเพราะว่าโดนพายุต่อนะแต่โลกก็ยัง X2 อยู่นะหมัดทลายพระสุธานะจากโกเคสึปุ่มแล้วก็หินทุบหัวอ้ำเข้าไปหนึ่งทีนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะปุ๊บแล้วก็ได้เวลาเนี่ยมาโอ้โหโดนพายุฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์นะฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กเนี่ยแล้วก็ฟาดไปเนี่ยตามโบโอ้โหเอาเรื่องจัดเนี่ยหัวแตกนะมา ปุ๊บแล้วก็ได้เวลานะฝั่งห้าพยัคฆ์นะครับคิงเนี่ยเสียงแห่งความหวังนะครับเด้งเลือดเนี่ยแต่พาเพื่อนไล่ ulti ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าโดนฟุบุกิใบแดกอยู่นั่นเองเนี่ยมา ฝั่งห้าพยัคฆ์นี่คือเสียเปรียบจัดๆนะสำหรับใครนะครับที่มีตัวไล่ ulti เยอะๆนะคือขอให้รู้ไว้เลยเนี่ยว่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะคือคุณฝังหรือว่าเอาไปไว้ในทีมรองได้เลยนะแต่ถ้าใครยังเป็นตัวอวยอยู่ก็สามารถใส่ได้อยู่นะคือมันก็ใส่ได้แหละพอถึง turn มามันก็สามารถ ulti ได้นะแต่พอมันไล่ ulti แบบทั่วไปไม่ได้แล้วนะครับไล่ ulti ด้วยความสามารถจาก passive จากอะไรเงี้ยคือไม่ได้แล้วคือมันต้องรออย่างเดียวนะครับรอ turn ของมันเนี่ยปุ๊บโอ้โหยุงป่าเข้ามา127ล้านว่ะดอกนี้แรงจัดนะแต่ว่าจักรพรรดิเด็กติดโล่นะแต่แนวหลังฝั่งพี่ห้าพยัคฆ์เขายังยืนได้อยู่นะก็เป็นฝ่ายประกายแสงเห็นไหมถึง turn อ่ะถึงจะทำการโจมตีได้นะครับแต่พอแบบว่าล่างติในความสามารถคือหายไปหมดแล้วนะโอ้โหจักรพรรดิเด็กโดนนะโอ้โหจักรพรรดิเด็กโดนพายุต่อตาย โปรแกรมสไตล์เนี่ยหนึ่งทีอย่างจักรพรรดิเด็กเนี่ยปล่อยหมากระลือเข้าไปหนึ่งทีโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกดข้ามนะผมคิดว่ามีโอกาส2อย่างคือชนะ5พยัคฆ์กับ2นะครับปิด5พยัคฆ์ไม่ลงนะครับเพราะว่าแนวหลังของเขาเนี่ยจากโลก X1 ก็กลายเป็นโลก X3 แล้วนะเพราะว่าเขาก็ติดต้านทานบ่อยนะแต่ประเด็นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือตัวที่มันไล่ ulti เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> คือมันเหมือนโดนใบนะคือไม่สามารถทำการใช้ได้อีกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอะตอมิกไม่ว่าจะเป็นทัตสึมากิไม่ว่าจะเป็นซุยริวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวต่างๆนะที่มันพาเพื่อนไล่ ulti เนี่ยคือไม่สามารถทำการเล่นได้นะครับต่อเมื่อเราเจอกับฟุบุกินะครับแล้วเราก็จะโดนพายุตอดเรื่อยๆจนตายนะแบบฝั่ง5พยัคฆ์นั่นเองนะถึง5พยัคฆ์นะครับ เหลือ2ตัวจริงนะถึงฝั่งเราปิดฝั่ง5พยัคฆ์ไม่ได้นะแต่เห็นได้ชัดเลยนะว่าพายุเนี่ยมีบทบาทกับทีมมากๆแล้วก็มีประโยชน์กับทีมด้วยนะในส่วนของฟุบุกินะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถไล่ ulti ได้นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับกับศึกดวลพี่น้องนะบอกเลยว่าเดือดจัดนะในส่วนของฟุบุกิตัวละครใหม่ล่าสุดนะคือเก่งจัดๆเลยนะคือเปิดสนามมาคือ <laughs> ฝั่งของทัตสึมากินี่คือแทบทำอะไรไม่ได้นะครับวูบอย่างเดียวนะโดนระเบิดน้ำแข็งกัดตายเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม